มากิน Puff and Pie นะครับ
หลังจากลงเครื่องสนามบินนะครับ สะดุดตากับร้านนี้
เป็นร้านขนมจาก Puff and Pie นะครับ เคยมาลองกันไหมมากที่จอดรถเยอะมาก
ใหญ่ เป็น
ครั้งแรกที่มานะครับ
อยู่
ใกล้สนามบินนะครับ ออกมาประมาณ ห้า นาทีน่าจะถึงแล้วแหละ
ใครเคยไปต่อแถวซื้อมันม่วงบ้างครับ
ต่อแถวมันม่วงนานนานสุดกี่ชั่วโมง
โอ้โห มาตั้งแต่ตีสอง อันนั้นก็เมื่อหลายปีก่อนนะครับ แต่ตอนนี้มันมีขายที่หน้าร้านแล้วแบบนี้เลย สั่งมาหลายอย่างเพราะว่าอยากลองรสชาตินะครับ เก็บไว้ถ่ายรูปด้วยอะสักหน่อยนึงพายสับปะรดนะครับ
พวก
แล้วก็เครื่องข้าวที่เป็นกล่องสามารถที่จะแบบถือไปกินบนรถได้นะครับ
ดื่ม
แบบนี้ take away ได้
ร้านอยู่ติดสนามบินดอนเมืองนะครับ เดินทาง ห้า นาที
ชื่อร้าน Puff and Pie นะครับ
ที่นี่เขามีบริการทำ snack box นะครับ จัดงานเลี้ยงจัดสัมมนางานขาวดำต้น
เริ่ม
ห้าสิบห้า และ หกสิบห้า บาท
ส่วนใครที่ไม่ได้จัดอะไรก็มาจัดกาแฟจัดพายแบบนี้ก็ได้นะร้านที่สะดวกสบายนะครับ
เป็นครับ
อยู่ใกล้สนามบินเดินทางง่ายติดถนนเลย
ที่
จอดรถเยอะมากใครมารอเพื่อนหรือรับผู้โดยสารก็มานั่งรอตรงนี้ได้ น้ำสมุนไพรน้ำผลไม้ซื้อกลับได้นะครับ จะอยู่โซนด้านหลังฝั่งนี้ครับ
ใครสายทำงานนอกสถานที่นะครับ ที่นี่ฟรี Wi-Fi ด้วยครับ
ที่ร้านบอกว่าเครื่องดื่มจากครัวการบินไทยนะครับ สดใหม่ทุกวันสำหรับเด็กๆเนี่ยแนะนำนมเย็นสีชมพูแก้วนั้นครับ
สำ
สดชื่นมาก จะบอกว่าออกใบกำกับภาษีได้ทุกหน่วยงานนะหาที่ไหนได้อีกครับร้านแบบนี้
ครับ ขนมน้ำที่ร้านแบบเยอะมากไม่ได้ไปไหนมานั่งทำงานที่นี่ก็ถือว่าคุ้มมากครับ
ถ้า